ขึ้นมาข้างแต่ว่าห้องคุณน่ะ เด็กเป็นห้องเป็นน่ะ
ทางล่างนี่ห้วยหินลาดเลยเจ้
เออยาวไปพุ่นห้วยลาดยาวพุ่นเพราะหลังผาแดงพวก
ทีนี้ระเบิด
มันเงี้ยปลาเป้าพอ
มาล้างคือวันนี้
ได้ห้วยในติบ่อนนี้ติ
ฮะ
บ่อนเนี่ย ไปฮอดผาแดงอ่ะ
เออไงน้ำตันขึ้นไประวังไง
โอ้
ก็ทันกันนะหลังผาแดงนั่น ค่อยลงไปนั่นก็เป็นผาแดง
อืม
มันน้ำไปแล้วมันที่เป็นเอ็นเป็นบวมเอ็นเป้าๆก็
ผาแดง
ไม่ตั้ง
ผาแดงน้ำหนาวขึ้นน้ำหนาวนะ
ปากซอง
เออเนี่ยห้วยบางเงานะ
ปากซอง
โอ้
บนขี่รถขึ้นไปถึงพ่อ
สมพอพวกปลาไม่มันลัดมาทั้งนี้ติ
มันเนี่ยลัด
ว่ามันออกมาจากน้ำหนาวมานะ
บ่ไกลมันไปป่าไม้
ว่ามันย่างมาจากน้ำหนาวอ่ะ
จะป่าป่าอยู่นี่ที่
จากป่าอยู่ล่างนี้
ก็จะวางเลยวะ
เอาเขาก็มาเฝ้าอยู่เนาะ
ก็ขึ้นเราในฮีหันก็ฮอดวังยาวนะ
กูขึ้นทางนั้นเว้ย ลงนั้น
เออ ผมม่วงฮอดวังยาว
ขึ้นมาทางนี้เว้ย
ลงมาจากเอ็นป้าเป้า
ขึ้นนั่นเราบ่
น้ำตันพุ่นล่ะ
เอามันขึ้นไปทางไหนน่ะ
ว่าที่มาลง
ไปลงบ้าน
ปากห้วยลัดนะ มันน้ำตันน้ำตันมาเลยมาฮอดนู้นหันบ่ลงวะบ่ลงมาเนี่ยห้วยลัดเนี่ยย่างโอ้ไป
ไปหลังผาแดง
ลง
ห้วยวังหังพ่อ ปากห้วยวังหังพ่อ
มันไปบ้านวังยาวก็ขึ้นเราในฮีน่ะแต่ก่อนนะ
วังหังวังหึงเราเลยเฮียเจ้
เรานี้ขึ้นไปหันลัดไปหัน
เรียกหลายเลยวังหังอะ
ห้วยวังหัง เอาไป มาลามบังนัด ไปยิงเขาตายกันย้อนไปว่ามันลิงนะ มันเขาขึ้นหมก ลิ้นฟ้าเอาหมกเนี่ยก็
โอ้ตอนไปเข้าป่ากันนะเตี้ย ไปผิดป่านะ
ว่าอันมากินนัก เออกินนักอยู่ถึงว่าจำนำจำนำว่ามันลิงก่อนลิงตกตกต่ำลงมามันคนหนีก่อน
สับปะรดนะ
เออยิงกับปีนั้นน่ะก็บ่เที่ยวไปเฮ็ดให้มึงยาวกว่านี้
พลาดจุดได้นะ
โอ้ยบ่20 ปีจิ
โอ้อยู่วะ
มัน เออตอนตกกันที่กินนักดีนะ
กินนัก
แต่ก่อนบ้านเฮาบ่มีก้อนน้ำบ้านน่ะไปหาน้ำปลากัน
ตำรวจใส่ในผู้นึงนะ
ใส่เลยใส่
ตาแดงก็ไปให้แล้ว
ใส่วันติ้วน่ะ
คือเขาขาหักกูไปหาปัว
ใส่
ได้หามถ้อยเขาออกมานะ
ไม้อะ
ตัดคอหน้าผากลง
ห้วยของหัง
เนี่ย
เยี่ยวที
ไปหาปัว
ผู้ผาทำนี่แหละตำรวจใส่อะกับ
ไอ้เด็ก
พวกใคร
ไอ้เด็กไอ้แมวแดงอะ
ไอ้ใครอยู่ไหนย้ายมันก็ผัวเราอะคืออย่างนี้ข้างหานี้นะ
ข้างทางนี้นะ
ไปมันกันไปหายิงนี่แหละหายิงอีเห็นยิงอีอย่างนี้นะ
คดีมันติ้วอยู่เตี้ย
อืม
เป็นตำรวจ หาอีเห็น
หาอีเห็นกันนะ
ยองเห็นยามคืนนะ
หลบกันไปพ้อกัน
ใส่ว่าติ
แดงแดงห่างคนมากัน
ไอ้นี่ก็ไปคนละทางว่าลัดกัน ไอ้หนึ่งไงไรก็สินอนอยู่ ดับไฟสายนอนอยู่
ยิงว่าติ
ไอ้นี่ก็สายไฟไป
ผมยม ผมยมเลย
ไปเห็นไฟสายมาบก็สิว่ามันตา สัตว์ก็ตักโลดสนะ
มาเอ็นแต่ว่าทั้งกกเปกว่า ไม่กกเปกว่านะ ระวัง
ย้ายเบื้อง
ย้ายอย่างไปบ้านคู่หน้านะ
โอ้ ข้างกันบ้านคู่หน้านะ
บ่มีหยัง ตำรวจใส่แต่ต่อไปหากิน ส่งหมอสมบูรณ์นี่เนาะ
คือครูหันไปเรื่อยไม่มาขายนะที่
มันใส่นั่นน่ะ
ใส่ หัวใจ
ใส่
ไม่หัวจีตมกันที่เบิดนะวังเขาตั้งทางไม่
เดินลงมาหลายนี้ออกหกล้ออะ
รถ
หรือนี่บ่ถึงกันนะ
มีสู่บ้านอันยิงกันนะ บ่ว่าแต่บ้านเฮา เขาเข้ามาอื่นกันนะ หมู่เดียวกันไปหากินนำกัน
แต่ตอนได้ตายกันอยู่ ไปหาหมู เอาหมูเนาะ
มีสารกับตายคือกัน
มีสู่บ้านทุกจังหวัด
มีแต่บอกใช้หัว